สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าเสี่ยวน้องนาริตะนะคะ
อ่ะ
อะไรคะลูก มือนี่ป้ากับลุงมาหับที่โรงเรียนจ้า
<laughs> ได้สวัสดี
ลิตาถามลุงว่า ลุงมารับนาริตะเหรอ ใช่ไหม
ค่ะ
ลิตารักลุงไหมคะ
รักค่ะ
จุ๊บลุงหน่อยค่ะ รักป้าไหมคะ
อยากกินลูกเปรี้ยวค่ะ
โอ้ยมันหลอดคือว่ามีละบาทลูกนมเปรี้ยวนะ
ไปกินบ้านลูกใกล้ถึงบ้านแล้ว
ไปกินบ้านได้ไหมคะมันมีหลอด
โอ้โอ้
มันไม่มีหลอดได้ลูก
เอาเงินน้ำมันมีรถ
มันมามีหลอดแม่ค้าลืมเอาหลอดให้
ไปกินบ้านนะลูกนะ
พนักงานเซเว่นไม่เอาหลอดให้ลิตาเลยนะ บอกสิ
มันไม่เอาไม่หลอดเลยอ่ะ
นู่นไปกินที่เซเว่นแล้วไปกินที่คาเฟ่กับแม่จ๋าเลย
หลอดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีค่ะลูก
เว้ยกินชอบไหม
โอ้ยกินช้อนไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันหก นี่เราก็มากับลิตากับใครครับเวกัสเวกัสทำอะไรครับลูก เวกัสนะครับสวัสดีครับ
เก๋ สวยๆ อุ้ยเก๋สวยๆเนี่ย
เวกัสบริหายเด้อเวกัสชอบหายกันนะลูกนะนี่มากับลุงเคนค่ะ หนูหนูมาสิเฮียหนูมาสิเฮีย
เอาเอา
มันสิเฮียได้ลูกมันสิเฮียดิ
เอาไม่กินไปเลย
เออฮอตเพื่อนจังกิน
เอา
นี่ตาของเพื่อนจะ
มันบ่มีหลอดได้ลูกมันบ่มีหลอด
ตอนเรามีลูก
มันบ่มีหลอดจะพากินลูก
วันนี้ลุงเคนมามาหับหลานที่เรียกว่าสิมากิน
เคลียร์ข้าวแล้ว
โอ้เขียวข้าวแล้วบ่ลูก ที่แรกว่าสิไปกินเนื้อย่างมาก็เลยหับหลานมาส่งก่อนก็จะกลับไปรอบสองนะจ๊ะ ลิตารักป้าไหม
โอ้ยโอ้ยโคตรเปียกเลยอ่ะ
รถป้าเปียกเลยนะ มาป้าทำให้มา มันนี่ป้าเห็นไหว่าสิบาดปากเบิ้งเบิ้ง
ปากปากตรงไหน
บาดปากลิตาแล้ว
อยากกินมา
ลิตาหักป้าบ่ตอบก่อน
อยากกินมา
หักป้าบ่
อะไรเนี่ย
เออเบิ้งเบิ้งไปให้
เอาเงินเลย
ตาอันนี้ให้ป้าซิมน้ำได้บ่
อะไร
ของไผ่
บริตา
หลอดบ่มีจ้า กินไปเลยจ้า เวียกัดกับเขาบ่อันเซเว่นบ่เอาหยังเพิ่นบ่อยากหยังเลยเซเว่นกัดก็ได้
ที่นอนแม่บ่ลูก
คิดฮอดแม่หลายคิดฮอดแม่เก๋ ก็เลยบ่กินหยังเลย แต่ว่าคนนี้ตาสื่อสื่อไปเผื่ออยู่เด้ โอเค ให้ป้ากินน้ำแหน่ ให้กินน้ำได้บ่จ้า
ไป
โอ้ยแซ่บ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  แซ่บบ่จ้า
มันใครอ่ะ
แซ่บบ่จ้า
มีน้อยมันใครอ่ะ
บ้านคุณยาย
มันคือมันมาหมดเลยอ่ะ
อืมบ้านคุณยาย
นี่ตักเป็นเจ้า หญิงค่ะ
แต่เป็นเจ้าหญิงเหรอ
ค่ะ
สวยไหม
นั่นนี่ตับเป็นต้นหญิงค่ะ
โอเคค่ะ สวยมากไหม
สวยมากเลยค่ะ
แล้วเวกัสล่ะเวกัสเป็นอะไรครับ
เป็นเป็น
เวกัสครับ
เป็นหล่อค่ะ
เวกัสเป็นหล่อผลเวกัสเพิ่นเบิ่งฝนเพิ่นเบิ่งน้ำฝนจ้าเพิ่น
แก๊สหลอ
เวกัสเป็นเวกัสเป็นหล่อเหรอ
เป็นหล่อค่ะ
โอเค
นี่ตับเป็นเต้าหญิงค่ะ
เป็นเจ้าหญิงสวยมากไหมลูก ถือเอาเองได้ไหมขวดนมนะถือเอานะ
ได้
อย่ามันเหียได้ลูกนะ
ได้ค่ะ อย่าให้มันหกใส่รถป้านะลูกนะ
เหียจากของได้
นี่ตารักป้าไหม รักป้าไหมคะ
เฮ้ย
รักป้า
คนมันอยู่แล้วนะ
หืม
นี่จะสับเลยนะ
โอ้ยฝนฝนมันหยุดแล้วนะเล่นโทรศัพท์แล้วนะวาสัน เดี๋ยวถึงคาเฟ่ค่อยเล่นค่ะลูก ถึงคาเฟ่ที่ตาไปถ่ายคลิปให้ป้าด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ
ไอ้โอ้ย
ยกโปเลย
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เยี่ยมเลยเหรอคะลูก โอ้ยโอ้ย
ว้า
จะเป็นแสบหลาย
จับดีลูกจับดีๆเด้อมันสิเหียเด้
เยี่ยม เยี่ยมเลย ยกโป้ให้เลย
เอากระเป๋าลงออกในป่าตรงมาหาลูกแม่หาหน่อยมาหา
นี่ของใครอ่ะ
ของป้า
กินนมดีๆลูก
นี่ของแม่
อ๋อไม่ใช่ของป้าเหรอ
กินนมเร็วมันจะมันสิเหียลูกเร็วกินนมเห็นเหมือนเร็ว กินนมให้หมดก่อนเร็ว
ป้าจะไปฝากกูจานอ๋ออ๋อทิ้งของป้าทำไมอ่ะ นี่ตาเนี่ย
โอ้ย
เออเออเออกัดป้า แต่แต่กัดป้าทำไม
กินกิ้วมันสิเหียป่าเหียเหียมันสิเหียลูกมันสิเหีย
อย่ากัดป้า
กินอีกได้มันสิเหียเร็ว
เอาให้ป้ากินมา
มา ไม่ลงกินมา ยิ้มหน่อยบ่ให้ลงมา
มาให้
เออบ่ให้ก็กิน
ของไผ่
บ่ให้ก็กิน
ของไผ่นมเปรี้ยวนั่น
เกลือ
จะกินรสแบบ
ให้ป้ากินลูก
เชอบมากเลย
มาให้ลุงมา อยากกินหมดเลยนะตากินหมดเลย หมดเลย
เวกัสครับเวกัสทำอะไร
เออเอาให้หมดเลย
เวกัสทำอะไรครับ
คิดถึงแม่ป่ะลูกคิดถึงแม่เก๋
<laughs> รับเว เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกเดี๋ยวก็ถึงคาเฟ่แล้วไปหาแม่เก๋เนาะลูกเนาะ โอเคครับ
กินให้หมดลูกกินให้หมดแล้ว
เวกัสหล่อมากเลย
ยกสูงสูงยกสูงสูงโอ้เก่งกันเว้ยหลาน
อืม
เก่ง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 กินนมเก่งกันเว้ย เก่งจังเลยนาริตะ นาริตาจังมาลูก
หมดหรือยังลูก
โอ้กินได้หมดนะเหลืออยู่ลูกเหลืออยู่กิน
แล้ว
มาให้ป้ากิน
ให้หมดให้ป้ากินให้ป้ากินแล้ว อ่าปรบมือปรบมือโอ้เก่งเก่ง
กินอันนี้กัน กินอันนี้นะกัน
มานี่มานี่เดี๋ยวป้าสอนให้
แม่ อุ้ยอะไรเนี่ย
ร้าน
อุ้ยอุ้ยขึ้นมามามา
ร้านก๋วยจั๊บ อยากอยากกินก๋วยจั๊บไหมอ่ะ เอาช้อนลูกเอาช้อน
ไม่รู้ตก
เอาช้อนเอาช้อน
สวยๆรู้ตกสวยๆนี่สวยๆค่ะ
เล่นเฉยๆเหรอ โอเค
ก็
ลุงเดี๋ยวไปซอยบ้านเจ๊วังอะไรเด้อ ไปดูพี่โตที่พี่โตเลิกเรียนหรือยังอะ
มันไม่ไม่เลิกเรียนเลย
เอายังเหรอลูก
จบแล้วเอาเช็ดชูนะ
เอาช้อนได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่
เอาช้อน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  ลูกปลาเช็ดปากให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ลงเรียนเลยอ่ะ
พี่โตไปโรงเรียนแล้วนะ
โอเค
พี่ตาน่ะ พี่ตามีแฟนหรือยังบอกลุงจ๋าสิ มีแฟนหรือยัง
นี่ตาไม่มีไปแล้วค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
เซนเซนค่ะ
ชื่อแทนแทนค่ะ
อืม
แทนแทนหล่อไหม
ก็ค่ะ
พี่ตาชอบเหรอ
หัวโคพี่เจค่ะ
พี่ตาชอบพี่แทนค่ะวสันโอ้ยแล้วแล้วพี่เต้ยล่ะ พี่เต้ย
โอ้โหค่ะ
พี่เต้ยหล่อเหรอพี่ตาชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
เอ้าไม่ชอบค่ะแล้วบอลเล่ล่ะ
ไม่ไม่ชอบค่ะ
กลัวเลยเหรอ
ก็เลยค่ะ
เห็นแล้วร้องไห้เลยเหรอคะลูก
ร้องไห้ค่ะ
โอเคค่ะ โอ้โหเอาช้อนขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวช้อนมันหกนะคะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเล็กๆเนี่ย
เอาช้อนลูกเอาช้อน
เล็กๆเล็กๆแล้ว
ใช้ช้อนหน่อยลิตา
เล็กๆด้วย
โอ้ย
อืมอร่อย
เยี่ยมเลย
อ้าว
ไปนั่งกับเวกัสไปลูกไป
เดี๋ยวไปเล่นกับเป็นเพื่อนเวกัสได้ลูกไหม
พี่สาวลองให้หน่อย
เวกัสบอกเออถอดรองเท้าไป
โอ้ถอดรองเท้าให้ โอ้มันจะถอดบ้านแล้วถอดมันถอดแล้วลูก มันจะถึงบ้านแล้วไม่ถอดดีกว่าลูกเนาะ เอาเอาไว้ตรงนี้แหละ ถอดเหรอ โอ้ย ถอดบ้านก็ใส่อีกได้บ้านไหน อืมโอ้ โอ้ย
เรา
อิ่มแล้วก็ไปตรงนี้ก็ได้ ไหนดีเด้อ
นั่งเล่นกับว่าแขกเราจะเอา
ไม่ส่งมา
จับลุงก่อนจับลุงลูก
คนนี้ตานะ ตาใช้
หืม
ตาใช้ตัวไหมอุ้ยลูกตา
รูปตาใส่รูปลุงกับป้าโอ
กู้ป้า
ย ลุงกับป้าได้น่ะนะ
กูป้าเหรอไหนคะ
เออ
ไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
กูป้าเหรอโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ไป
ลุงมารับลิตะไง
โอเคค่ะ
ลุงจ๋า
ลุงมารับพี่ตาไง
ไม่เอาไปไปไปมา
ไปไหนคะ
ไปกับลุงชี
พี่อยากนอนกับป้าไหม
เอา อยากไปญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ตอนไปญี่ปุ่นนะโอ้คือจือได้ลูก
เออคือเจออะไรวะ
อยากไปญี่ปุ่นน่ะ
อาเวกัสครับ เวกัสครับเวกัสครับ
ไปเมื่อ อยากไปญี่ปุ่นนะ
โอ้ไปชวนแม่จ๋ากับพ่อจ๋านะ
ไม่อยากไปเขาไม่อยากไปอ่ะ
ไปเล่นของเล่นเหรอลูก
ไม่ไม่อยากมึงหนูกลัวอันนี้อ่ะ
หนูกลัวอันไหนเหรอลูก
หนูกลัวเสาว่ะ
กลัวไดโนเสาร์เหรอ
ค่ะ
กลัวทำไมอุ้ยอะไรนะกลัวดังแหมบๆเหรอ
โอ้ยมันกลัวอันนี้อ่ะ
โอเค
เอากลัวไปทำไมต้องกลัวเสาทำไมกลัวญี่ปุ่นไหม
โอเคค่ะลูก
กลัวกลัว รถไฟไหน กลัวรถไฟไหนกลัว รถไฟ กังงางงาง
โอ้แมคโครเห็นไหมแมคโครใครนะ
เด็กก็ให้ง่ายค่ะ
รถแมคโคร
กัดป้าอู้นาริตะ กัดป้าแล้วทำยังไง
ไม่
ขอโทษป้าเลยเร็วๆเร็ว
ไม่ ไม่
ๆนาริตะอย่าไปกัดเพื่อนที่โรงเรียนนะ
เดี๋ยวครูตีแล้ว
ไปกัดเพื่อนที่โรงเรียนนะครู
โอ้ยดี
โอ้ขับรถยังขึ้นมากินเล่นนี่
เพื่อนเขากลับกัดคืนนั่นตัดจะร้องไห้นะ
คอ
ได้ยินไหมคะ
ว้าวลมลม
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วลูก
ไม่ไม่นอนกับป้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถึงบ้านแล้วเวกัส
เนี่ย คือไปนอนกับป้าสนะ
โม
นอนกับป้าได้ไหมคะป้าคิดถึงมากเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนเย็นให้แม่จ๋ามาส่งหาป้านะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะนะเจ้าเนาะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้นะใครอ่ะ
เดี๋ยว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  ป้า
อีหยังนะเคน
ซื้อเห็ดปวกกัน
ถอยออกรถเขาจะสิจอดเนี่ย
เฮ้ยลุงเฮ้ย
รถใคร
รถรถรถพี่ต้นนะ รถ
รถพี่โต้นะ เจ้าเขาสีขายวันเดี๋ยวนะเวกัสเดี๋ยวลุงเคนซื้อเห็ดปวกก่อนลุงเคนเห็นเห็ดปวกไม่ได้เลยลุงเคนชอบเห็ดปวกมากเลย
รถ ต้น
เห็นพี่โตไหมเห็นพี่โตไหมพี่โต
เอา
เรียกพี่โตสิ พี่โต โต มาส่องหน่อยนะนี่ลูก
ไปหาน้อง ไปหาน้องพี่กินมาไปหาน้อง
ยังกะลูก
พี่กินไปหาน้อง
พี่กินมาหาน้องหน่อยตัวนี่ไงพี่โตมาแล้ว นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เดี๋ยวให้พี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะลูกเนาะ
เดี๋ยวมาหา
ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะกับพี่กิน สวัสดีค่ะก่อนเด็กๆ โอเค นี่เดี๋ยวพี่กินกับพี่โต้มานะลูกเนาะ พี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะหนาเพื่อน อุ้ย อุ้ย อาโท
โอเคค่ะปิดค่ะ
เวกัสก็อาจจะอารมณ์ดีนิดนึงแล้วนะคะ จะถึงบ้านแล้วลูก
อุ้ยเปิด ปิด
เอา
ตูเปิดตู
ฮะเดี๋ยวข้าดูคาเฟ่ยังไงคาเฟ่ เคน ตั้งเครื่องเนี่ยร้านจะปิดรถ
ยังหยังฝรั่ง เอาปิดรถไปเดี๋ยวดิ
อืมเวกัสเห็นอะไรครับ
อีหล่าจะปิดแล้วลูกมันหายใจบ่ออกเด้อ
เวกัสเห็นป้ายคาเฟ่สีใส่บางหันนี่พอจะเห็นแมวพอแล้ววนนี่ป้ายคาเฟ่ที่ตาลุงจ๋าทำให้สวยไหม
ไม่ไม่สวยนะ
อุ้ยสวยมากนี่ไง ถ้าถ้ามี เอฟ ซี มาเยี่ยมที่คาเฟ่ในตาก็จะก็จะบริถามหาแล้วเนาะค่ะว่า
โอ้ยมีนิ้วนี้ด้วย
คาเฟ่เลี้ยวที่ไหนนี่ไงคะ
โอ้ยอันนี้มียาด้วย
อืม นี่เด็กๆน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะเบกันมาเข้ากล้องหน่อยคร
มาหาพี่โต้แล้วอัยากไปไปหาพี่โต้เลย
บ จะหาพี่ต้นเลยเหรอคะลูก
ไปหาพี่โต้อะ
หรอ
ไม่อยากไปหาพี่โต้ก็ก็ก็เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่มีใครถามหาแม่จ๋ากับพ่อจ๋าเลยนะ
ค่ะ
ไม่ถามหาแม่จ๋าเลยเหรอคะลูก
แม่จะไม่หาแม่จ๋าเลยนะ
มาหาป้าเหรอ
ชิบชิบชิบเลยนะ
อืม
กะอ้า เดียบเดียบอ่ะ แม่หนูไหนอ่ะ
แม่อยู่คาเฟ่ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
อืมร้านดูเลยอ่ะ
ลุงจ๋าทำอะไรนะ
โอ๊ย พี่บอก
อืม
นี่ใครอ่ะ
อืม เบกัสเห็นลุงเคนไหมลุงเคนทำอะไรครับ ลุงเคนซื้อเห็ดเหรอครับ อืม
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ โอ้ยลงกลับบ้านไม่ได้เลย
นั่นไงลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
โอ๊ย
เออ
ของเจ้าน่ะมันหลายลิตา
พี่เปิ้ลตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลแล้ว
โอ๊ย
ไปลูกไป
ลุงลุงอ่ะ
ไปถึงบ้านแล้ว นั่งลงนั่งลงไปส่งวิกัสเลย
โอ๊ย
ไม่
วิกัสหาแม่นะลูกเนาะ
ได้พี่เปิ้ลแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออวิกัสไปหาแม่ไปไปหาแม่
น่ะ
เวกัสเห็นป้ายคาเฟ่เวกัสยิ้มออกแล้วครับ
<laughs> ยิ้มแล้ว
อืม
เวกัสยิ้มออกแล้วครับเห็นป้ายคาเฟ่แล้ว
พี่ต้องไปช่วยไหม
นั่นไงเดี๋ยวพี่โตมา
เดี๋ยวพี่โต้ไปหาลูก
พี่โตมาหาน้องนะ
มันมาเปล่า
อ้วนมาเปล่าไหนไหนไหนมีอ้วนไหมอ้วนอ้วนร้านอ้วนนะ
นั่นไงอ้วน